มาดูกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นลูกสูบนะคะ ลูกสูบดิสเบรกของ DATSAN นะคะ DATSAN หนึ่งหกศูนย์ เจ นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะวัดดูให้นะคะ เพราะว่านี่จะเป็นรถรุ่นเก่านะคะ เขาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ เทียบหน้าตาก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะวัดค่ะ วัดส่วนวงนอกขอบนอกก่อนนะคะ ขอบนอกจุดกึ่งกลางอยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า มิลนะคะ เท่ากันค่ะ แล้วก็วัดอีกส่วนหนึ่งก็คือความหนาเท่านั้นเองนะคะ ไม่มีส่วนอื่นแล้ว สี่สิบเอ็ด มิลค่ะ อ่า เดี๋ยวดูดูรูในค่ะ รูในจุดกึ่งกลางอยู่ที่ สี่สิบจุดห้า มิล ตามนี้เลยนะคะ